ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ตื่นมาฟ้าอึมครึมค่ะ มีฝนตกปรอยๆบ้านของคุณแม่ค่ะ ฝนตกอากาศก็เริ่มเย็นไม่ร้อนมากค่ะ ค่ะ วันนี้ของเข้าใหม่คุณแม่โชว์ไปแล้วหนึ่งไอหนึ่งชุดค่ะ วันนี้ค่ะ เป็นของเข้าใหม่นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันแว่นตาของคุณแม่หาหาทุกวันหายทุกวัน ราคาหนึ่งพันสี่ร้อยบาทไอพันหกร้อยบาทนะคะ พูดผิดขออภัยค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นผ้า คุณยายไม่มีเงินซื้อแว่นตา <laughs> มันหายบ่อย ซื้อมาเมื่อวานอันหนึ่งก็หาย วานซืนไกลไปนั้นก็หายไม่รู้ไปวางตรงไหน ค่ะ ราคาหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ เป็นลายประตูวังสีฟ้าอ่อนค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะลูกค้าทุกท่านคุณแม่ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์อยากให้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ค่ะ คนไหนที่ยังไม่ได้ add ไลน์ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะส่งภาพผ้าให้ดูทางไลน์ค่ะ ค่ะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นลายค่ะ เขาเรียกว่าลายประตูวังค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ สีฟ้าใสค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ มีแต่ลายสวยๆผ้าหลุดจำนำวันนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ลายรวมลายนะคะ ค่ะ ก็เรียกว่าหมี่รวมลายค่ะ เวลาคุณแม่ยกขึ้นสีจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหลานบอกว่ามันไปมันสะท้อนแสงค่ะ ค่ะ ถ้า ถ้าอยู่กับแนบตัวแบบนี้ค่ะ จะไม่เปลี่ยนสีเป็นสีเดิมนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ อันนี้ค่ะ มีทั้งลายนาคน้อย มีทั้งดอกมะเขือปากกาต๊อบนะคะ ค่ะ เขาเรียกว่าหมี่รวมลายค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ค่ะ จะไม่ค่อยมีนะคะ ราคานี้ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด ภาพไม่ชัดเจน คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปี สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ สามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทเป็นหมี่ขั้นนะคะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ก็เหมาะสมนะคะ ค่ะหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นผ้าช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็ลายประตูวังค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ลายประตูวังนะคะ ค่ะก็สวยดูดีดูเด่นนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะเป็นผ้าสามตะกอความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะราคานี้มีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทนี่ค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็ลายนางเทียนค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นใส่ออกงานบุญงานบวชก็สวยหรูดูเด่นนะคะค่ะเป็นผ้าไหมหลุดจำนำค่ะราคานี้เป็นราคาผ้าหลุดจำนำค่ะค่ะลายนางเทียนผืนผ้าเป็นสีเขียวนะคะเป็นผ้าสามตะกอค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะภาพไม่คมชัดนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ค่ะสวยค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะราคานี้ค่ะมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์และหลุดจำนำนะคะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำราคาจะไม่ค่อยสูงค่ะเพราะว่าเขาตั้งราคาตอนไปที่ ที่รู้ที่จำนำนะคะ เขาจะไม่ตั้งราคาสูงให้กับพวกที่ไปจำนำนะคะ ค่ะ เพราะว่าถ้าตั้งราคาสูงกลัวว่าไม่มีเงินไถ่ถอน ถ้าไม่มีเงินไถ่ถอนเขาจะตั้งไว้ประมาณหกเดือนหรือปีหนึ่งอย่างนี้ค่ะ ถ้าไม่มีเงินไถ่ถอนก็คือไม่ส่งดอกเขาก็เอามาตีเป็นผ้าหลุดจำนำส่งพ่อค้าแม่ค้านะคะ ค่ะ การค้าการขายผ้าหลุดจำนำผ้าไหมนี่ค่ะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ เพราะว่าโทรศัพท์ที่ถ่ายทำคุณแม่ก็เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่ารุ่นโบราณของคุณแม่นะคะ ค่ะ คุณแม่เป็นคนเก่าคนโบราณ iPhone iPad ใช้ไม่เป็นค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เป็นผ้าช่องทางไอเป็นผ้านี้ค่ะ ครึ่งท่อนนะคะ ค่ะ ลายทางด่วนค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ยังงงเหมือนกันแหละว่าลายทางด่วนทำไมมันเป็นผ้าต้นสนครึ่งท่อนค่ะ ค่ะ สีม่วงชมพูค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นผืนนี้มาอย่างไงค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอนะคะ ค่ะ พันชายคุยห้าตะกอเป็นทางน้ำไหลค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ผืนนี้เป็นห้าตะกอชายคุยนะคะ ค่ะ มาติดมาอย่างไงก็คือเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำแบบ แบบ ค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ อ่า เป็นผ้าทางน้ำไหลแบบนี้คุณแม่ก็ไม่ได้เลือกผ้าค่ะ ค่ะ คุณแม่ยกมาเลยค่ะ ยกมาจ่ายเงินแล้วก็ยกมาเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาให้แอดมินติดผ้าไอ้ติดหมายเลขให้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ อ่า ตัวนี้ผืนนี้ห้าตะกอ ไอ ไอเป็นผ้าห้าตะกอชายคุยค่ะ ผืนนี้เป็นผ้างานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ คุณแม่จับดูจะรู้นะคะ อันนี้งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ งานไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนี้จะมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมไอหลุดจำนำนะคะ อันนี้งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เป็นสีกรมค่ะ ค่ะ ผ้าเป็นสีกรมนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่ให้จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ เป็นลายค่ะ เป็นทำมาใหม่นะคะ เป็น ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ แต่ขั้นเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ แต่มาขั้นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะลูกค้าก็คนมัดหมี่ก็ทำให้มันดูดีดูเด่นดูเก๋ดูไก่ไก่นะคะ ค่ะเสริมเติมแต่งภาพไปค่ะ มัดหมี่นะคะ ค่ะการมัดหมี่ค่ะ ค่ะดอกมะเขือปากกาต๊อปแต่ขั้นเป็นทางน้ำไหลค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ เป็นหมี่ขั้นเหมือนกันนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นสี ค่ะผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นหมี่ขั้นค่ะ คล้ายๆ คล้ายๆผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ คล้ายผ้าลายโฮนค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ นี่ก็สวยค่ะ เป็นสีเทามุกค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ พื้นผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นลายช้างค่ะ ลายช้างกับหอฉัตรนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สามหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะโทรศัพท์ของคุณแม่ก็เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่ารุ่นโบราณค่ะ แต่ก็พาทำมาหากินมาหลายปีแล้วค่ะโทรศัพท์เครื่องนี้ค่ะ ถ้าซื้อโทรศัพท์ใหม่ iPhone iPad คุณแม่ใช้ไม่เป็นและกลัวกลัวคุณแม่กู้ข้อมูลขึ้นมาไม่ได้ค่ะเพราะว่ากู้ข้อมูลของคุณแม่มีเยอะค่ะ ค่ะนี่ก็ลายนี่ค่ะก็เรียกว่าลาย แอดมินตัดปิดเขาไม่ค่อยรู้ลายผ้าไหมค่ะ ค่ะเบอร์หก มันเป็นลายดอกกระเจียวต้องขึ้นทางนี้ค่ะ ค่ะขอโทษขออภัยนะคะแป๊บเดียวค่ะ ค่ะนี่ราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะเป็น ค่ะลายนี้ลายดอกกระเจียวค่ะ อ่าหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะราคานี้เป็นราคาที่พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะ จะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมอยู่นะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะนี้ก็สวยค่ะ ผืนนี้เป็นไหมงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ลายต้นสนค่ะ ทอแบบโบราณค่ะ นี่ค่ะ ม้วนริมค่ะ แบบโบราณอยู่นะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นลายของเก่าของโบราณต้นสนแบบนี้ค่ะ ต้นสนโบราณนะคะ สีเป็นสีเขียว สีเขียวไพรค่ะ ค่ะ สีเขียวไพรค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ก็สวยดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายนพเก้าค่ะ ค่ะ ออกสีปูนแห้งนะคะ ค่ะ เป็นสีปูนแห้งค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็เป็นแดงค่ะ แดงคลั่งค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ปรับแสงสีไม่เป็นค่ะ ค่ะ คนเก่าคนโบราณนะคะ จบปริญญาป สี่ พอแต่ได้หยิบยกผ้าไหมขึ้นดูแบบนี้ค่ะ เป็นวันๆไปนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ลายนี้ก็สวยค่ะ ดาวล้อมเดือนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นราคาที่ย่อมเยานะคะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ เป็นราคาย่อมเยาค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เป็นราคาย่อมเยานะคะ ค่ะ พอหยิบพอจับได้ค่ะ เป็นราคาย่อมเยาค่ะ ผ้าผืนไอค่ะ ผ้าราคานี้นะคะ ค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เป็นราคาที่พอเอื้อมมือถึงได้นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ดาวล้อมเดือนค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็เลิศหรูดูเด่นนะคะขอทะเลวนค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะขอทะเลวนนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะขอทะเลวนค่ะสวยนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะเป็นผ้าขอทะเลวนค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็ขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะพื้นผ้าเป็นสีเขียวนะคะค่ะเขียวตองค่ะเขียวตองแก่ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ